มาพี่น้องมา มากินแกงหน่อไม้นำกันจ้า มื้อนี้ไอ้สีดาไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวสิจัดการของหอมสู่กินพี่น้องเอ้ย เพื่อนบ้านมาเคาะประตูละรอบหนึ่งพี่น้อง มาเคาะเฮ็ดหยังว่าซั่นดอก ยังบ่ทันได้แกงคือสิดังดีแท้ว่าซั่นดอกพี่น้อง ไอ้สีดาลาวกินหยังก็กินนำได้พี่น้อง แต่ว่าผักขาผักชะอมนี่ลาวแพ้พี่น้อง ลาวเมา ลาววิ่งเลย เที่ยวก่อนนี่ลาวจนได้ไปหาหมอพี่น้อง อันแกงหน่อไม้บ่ทันได้ถิ่มผักขาใส่ซ้ำพี่น้อง เพื่อนบ้านมาเคาะถามละว่าเฮ็ดหยังกินเพิ่นว่า เอาว่าซั่นดอก ยังบ่ทันได้หอมว่าซั่น อย่าฟ้าว อย่าฟ้าวมาเปิดว่าซั่นดอก มาเบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง ไอ้สีดาไปทำงาน ข้อยก็จัดการเลยมื้อนี้หอมๆ กินผู้เดียวอยู่เฮือน เพื่อนบ้านเหม็นกะซ่างแหละเนาะ พ่อใหญ่หนึ่งห้องติดกันนี่พี่น้อง ลาวป่วยลาวบ่ไปทำงาน กะลาวป่วยนั่นล่ะหวา ลาวไปเฮ็ดงานบ่ได้ กะส่ำว่าลาวเกษียณนั่นล่ะ เพราะว่าเปิดหน้าต่างออกลาวก็ไปนอนอยู่ระเบียงบ้านเนาะ ลาวก็สิถืกกลิ่นตั๊วเนาะ ถืกกลิ่นปลาแดกหรือถืกกลิ่นหยังแล้ว ว่าบ่เป็นละพี่น้อง บักขามเด้อพี่น้อง ตบท้าย บักขามหวาน มาไปกินนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อไอ้สีดาบ่อยู่นี่ หนูทางลุยพี่น้อง แนวใดลาวบ่กินนำนี่ฟ้าวกินผู้เดียว พี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแหน่ล่ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเผิ้ง ใส่ผักขา ใส่ชะอม หอมๆ มื้อนี้ไอ้สีดาบ่อยู่เฮือนพี่น้อง จัดการเลยของหอมของแซ่บเนาะ มากินนำกันบัดนี้ มามามาพี่น้องเอ้ย เบิ่งแน่ล่ะปลาแห้ง แจ่วบอง อันของหวานเด้อพี่น้อง บักขามหวานบักม่วงแผ่น ตบท้ายกินข้าวกับบักขามหวาน อันนี้ผักแกล้มพี่น้อง มามาแกงเห็ดเผิ้งฮ้อนๆ แกงเห็ดเผิ้งแค่นั้นมา หอมไปหมดตึกพี่น้องเลย กองเขาน้อยค่ะแม่
สิอันมื้อหน้าสิซุปหน่อไม้ส้มพี่น้อง ซิมเบิ่งแล้วเป็นอยู่พี่น้องเป็นอยู่คืออยู่ ซิมเบิ่งแล้วอันมันก็ออก อันเฮิ่นๆอยู่ อันมันยังบ่ทันได้เป็นคักเนาะ คือสิเป็นอยู่ดอกคือพี่น้องหน่อไม้ส้ม เดี๋ยวมื้อหน้าสิเอาหน่อไม้ส้มมาซุปสู่กิน มาซิมอันซุปหน่อไม้ส้มนำกันพี่น้องเคยกินบ่ซุปหน่อไม้ส้ม ว่าสิไปอัน นี่พี่น้องผัก เอาไว้ถ้ากินกับซุปหน่อไม้ส้มต่อว่าสิไปซื้อปลามาแกงก็บ่ทันได้แกง อันหน่อไม้ส้มหมู่เพิ่นก็ท่าอันท่าฟังข่าวอยู่พี่น้อง เพิ่นท่าฟังข่าวว่ามันเป็นบ่หน่อไม้ส้ม มันเป็นจั่งใดหน่อไม้ส้มสูตรใหม่ สูตร FC เพิ่นบอกมานี่ได้การอยู่เด้อพี่น้อง อันได้หน่อไม้มาอีกบาดนี่ก็สิเฮ็ดอยู่ดอก สิเฮ็ดหน่อไม้อีกอันเฮ็ดหน่อไม้ส้มไปแต่ แกงไว้แต่ซุปอยู่ดอก อัน น้องสาวว่าอยากกินซุปหน่อไม้ส้ม อยากกินอันแกงหน่อไม้ส้มว่าซั่นก็เลยว่า เดี๋ยวคันใดหน่อไม้มาอีกบาดนี่สิมาเฮ็ดไว้อยู่ อันเฮ็ดลองเบิ่งและล่ะสูตรเพิ่นบอกมานี่คืออยู่ แต่ว่ามันบ่ทันเป็นพี่น้องไปซิมเบิ่งมันเป็นเฮิ่นๆอยู่เป็นหยังอยากออกขมๆอยู่ มันก็บ่ทันได้ไล่หลายมื้อเนาะ
ค่ะพวกเขาเจ้าเว้าเขาเจ้าก็ว่าเอาไว้เป็นอาทิตย์พู้นล่ะว่า อันนี้มันก็ฮ้องก็ได้จักมื้อสองสามมื้อหนึ่ง เดี๋ยวคันแม่นว่าเป็นจั่งใด เอาไว้อีกสักหน่อย สิเอามาซุปซิมอยู่ดอกพี่น้องมันสิเป็นแนวใด
แต่ก่อนไปซื้อแต่อัน หน่อไม้สดเขาเจ้าเอามาตั้งแต่อิตาลีพี่น้อง เขาเจ้าเก็บมาขายกะหน่อคือกันนี่ล่ะเขาเจ้าขายกิโล15เทิงเปลือก ก็พากันซื้อกินว่าซั่น บาดนี้ซื้อหน่อไม้ฝรั่งมาปลูกเป็นไม้ประดับพี่น้อง ปลูกเป็นไม้ประดับแบบมันขึ้นหน่อ ขึ้นหน่อปีแรกนี่ปล่อยให้มันขึ้นหน่อเป็นกอซะก่อน อย่าฟ้าวไปหักมันกิน บัดเทื่อมันเป็นหน่อมุดดินขึ้นมาอยู่ข้างกอมันผลมาทางกินบานพี่น้องเอ้ย แม่นแท้ๆอัน สวนฝรั่งเขาเจ้ามีกอหน่อไม้พี่น้องหน่อมันมุดมาอยู่ฝั่งเฮา กอมันเป็นกอเขาเจ้าเนาะ แต่ว่าหน่อมันมาเกิดฝั่งเฮามันก็เป็นหน่อไม้เฮาเนาะ เฮาก็หักกิน แซ่บคักพี่น้องเลย คลิปนี้สิถ่ายแค่นี้เด้อจ้าเพราะว่ามันสิยาวโพด คลิปมันสิยาวแต่ว่าสิกินต่ออยู่จ้าแต่ว่าสิบ่เฮ็ดคลิปยาว พ้อกันคลิปหน้าจ้า เดี๋ยวสิพา ได้แว่นตามาแล้วพี่น้อง ได้แว่นตามาแล้วสิพาไปเก็บหอย พาไปเก็บหอยไปเก็บปู